ที่ได้มาทุกองค์ไม่เหมือนองค์นี้นะครับ องค์นี้ผมดูว่า เป็นพระเนื้อเก่าถึง นะในมุมมองแล้วก็มีรักเก่าเนาะ เนี่ย แขนนี่ก็นี่ครับองค์สรีระองค์พระแล้วก็ตัวองค์พระ ปูนค่อนข้างที่จะมีความแกร่งนะความแกร่งเนี่ย เนื้อเหมือนบางขุนพรหมนะฮะแต่ว่าเป็นพิมพ์ของพระวัดระฆัง แต่องค์ท้ายๆเป็นเนื้อแบบเนื้อปูนแข็งๆแหละมีหลายโซนเนาะวัดระฆัง ออกปูนอย่างนี้ก็มี แต่แก่ปูนนะองค์นี้นะแก่ปูนเป็นเหมือนบางขุนพรหมเลย เนื้อกระดูกเลยนะ เห็นไหม กระดูกก็จะมีรูนะเพราะว่ากระดูกเพราะอะไร เพราะกระดูกมันจะ ในเนื้อจะมีรูเล็กๆๆๆสลับ ถ้าไม่มีรูนี่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนิดนึงนะเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นการ ทำเนาะการทำในยุคหลังมา วันนี้พระคนแก่เนาะคน ติดตัวมานาน หมดตังค์ไว้ใช้ได้นะครับ